เจี๊ยบบอยควงคู่เปิดตัว ELIXIR Total V Firming Cream เผยเคล็ดลับดูแลตัวเองให้หน้าเด็ก งานนี้เรียกได้ว่าควงคู่กันออกงานโชว์ความหวานนอกจอค่ะ ที่งานนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆสำหรับคู่สามีภรรยาอย่างบอยพีซเมเกอร์และเจี๊ยบพิจิตตา หลังปล่อยซิงเกิลคู่ครั้งแรกกับเพลงขยับค่ะ ก็ได้ควงคู่มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ ELIXIR ค่ะ โดยงานนี้ยังได้เปิดตัวเจี๊ยบพิจิตตาในฐานะ Friend of ELIXIR Thailand ค่ะ ที่จะมาเผยเคล็ดลับในการดูแลผิวพรรณให้สวยอ่อนกว่าวัยกันค่ะ โดย ELIXIR ได้เปิดตัว ELIXIR Total V Firming Cream ที่สุดของครีมเพื่อผิวอ่อนเยาว์ firm กระชับใน สอง สัปดาห์ โดย Total V Technology ค่ะ ที่จะมาดูแลริ้วรอยบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นคาง ร่องแก้ม กรอบหน้าและลำคอ พร้อมมอบความชุ่มชื่นให้กับผิวกันค่ะ เราไปฟังทั้งคู่ค่ะ พูดถึงการมาร่วมงานครั้งนี้ และความรู้สึกของเจี๊ยบพิจิตาในฐานะ Friend of ELIXIR Thailand พร้อมเคล็ดลับดีๆในการดูแลตัวเองให้อ่อนกว่าวัยกันค่ะ
ก็วันนี้นะคะรู้สึกดีใจมากที่ได้เป็น Friend of ELIXIR Thailand นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทีมงาน ELIXIR ทุกๆคนด้วยค่ะ
ก็ภูมิใจครับที่เขาได้รับเลือกเป็น Friend of ELIXIR นะครับ เพราะว่าความมีวินัยในการดูแลผิวพรรณดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยทำให้เขาถูกรับเลือกในวันนี้นะครับ แน่นอนยังคงสวยงามเสมอ แล้วก็ยังคงยังคงมีวินัยในการดูแลตัวเองอยู่เสมอ
จริงๆแล้วเจี๊ยบเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะคะก็มีวินัยการดูแลตัวเองอยู่แล้ว แต่อย่างเจี๊ยบเนี่ยก็จะค่อนข้างแบ่งชีวิตประจำวันพอสมควร อย่างช่วงนี้เวลานี้ทำงาน เวลานี้ออกกำลังกายดูแลตัวเอง แล้วก็ก่อนนอนต้องทาครีมเช้าแล้วก่อนนอนต้องทาครีมทุกวันนะคะ มันก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไร maintain ให้มันยาวที่สุด แล้วเราทุกคนจะเชื่อว่าอยากมีผิวที่สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรง ตัว Total V Firming Cream ก็คือจริงๆใช้ตัวเดียวก็คือสามารถดูแลได้ทั้งผิวหน้า แล้วก็ใต้ตาบำรุงผิวร่องแก้มได้หมดเลยค่ะ
ผมหยิบใช้ประจำเลยครับ ผมแทบไม่ต้องใช้ของไม่มีของจริงๆผมแทบจะบอกว่าแทบจะไม่มีของตัวเองเลยครับ ก็เดินไปก็เจออันนี้เอาก็ลองเอามาใช้ เห็นเขาใช้แล้วก็เอามาใช้บ้าง
ใช้เองค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ ELIXIR ด้วยนะคะ จริงๆแล้ว ELIXIR เนี่ยมีค่อนข้างมีชื่อเสียงในเรื่องของ anti aging นะคะ แล้วก็ได้กะได้มีการวิจัยเรื่องคอลลาเจนค่อนข้างยาวนานนะคะ ที่สำคัญเป็น number one in Japan นะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆเยอะมากก็ฝาก ELIXIR ด้วยค่ะ